พี่หมีคะมานอนทำอะไรตรงนี้คะ พี่ก็นอนคิดอะไรของพี่เพลินๆนะกล้วย คิดอะไรคะบอกกล้วยได้ไหม บอกได้ พี่กำลังคิดถึงวันที่กล้วยจากพวกเราไป เมื่อตอนพวกเรายังเด็กๆน่ะ กล้วยรู้ไหม ว่าพวกเราเป็นห่วงกล้วยมากแค่ไหน ยิ่งค่ำมานะ ก็ยิ่งเป็นห่วงกล้วยใหญ่เลย ว่ากล้วยจะอยู่ยังไง กล้วยจะตกใจกลัวไหม จะมียุงเหลือบลิ้นไลกัดกล้วยไหม ยิ่งวันไหนฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบ ก็ยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลย รู้ไหม กล้วยขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะคะที่ห่วงกล้วย ต่อไปกล้วยไม่ไปไหนอีกแล้ว กล้วยอยู่ตรงนี้แล้ว กล้วยจะอยู่กับพวกพี่ๆตลอดไป ใช่แล้ว พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ห่างกันไปไหนอีกแล้ว